บ้านนั้นนาให้ทอง ปลูกหัวไชเท้า
ครับปลูกหัวไชเท้าบ่
นี่ล่ะ ครับ
แล้วปลูกหัวไชเท้านี่ฉีดจักเทื่อครับอยู่นี่
อยู่นี่ฉีด3 เทื่อครับ
สามเทื่อเนาะ
ครับ
มาทีแรกบ่อยากได้ <laughs> ว่าแต่เนาะ
บ่อยากได้
เออแล้วก็มาลองเบิ่ง
ก็เลย มาลองเบิ่ง
ครับ แล้วฉีดหัวไชเท้ามันดีแบบไหนครับ
มันดีมันหัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่
หัวใหญ่หัวงามหัวสวย
บ่เอาดึงให้ผมเบิ่งเลยคันว่าหัวใหญ่น่ะ
ครับ มาก
บ่
เห็นบ่ครับ
อันนี้ ได้ปกติแล้วมันได้แบบนี้บ่
ครับบ่ได้ปานนี้เด้
บ่ได้บ่
บ่
โอ้มันแม่นหัวเดียวบ่เนาะมันได้แต่หัวเดียวบ่เนาะอยากเบิ่งหัวอื่นเนี่ยเอาดึงให้เบิ่งอีกก่อนน่ะ
บ่นะ นี่ก็เบิ่งที่ครับนี่หัวนี่ก็คักคือกันแล้วก็เบิ่งนี่
โอ้ ได้ขนาดบ่แบบนี้ไหม
เต็มทีเลยครับนี่
โอ้ปกติปลูกแล้วมันเคยได้แบบนี้บ่
บ่เคยได้จักเทื่อเนี่ย
บ่เคยได้แม่นบ่
ครับ
เบิ่งผมขอดึงแม่หัวนี่ก็ได้ โอ้ มาเบิ่งทางนี้เนี่ยนะครับ ดึงให้เบิ่งอีกแน่ว่ามันดึงให้เบิ่งแน่ว่ามันดีบ่ว่ามันหัวใหญ่บ่เนี่ย นะครับ
อุ้ย
โอ้หัวใหญ่แล้วจนดึงบ่ขึ้นเนาะ
เบิ่งที่เนาะ
โอ้ยคุณน่ะ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง
ครับ
ราชวัตตัว ของแท้คือโสมแดง ดีดี
โอ้ของแท้คือโสมแดงเนี่ย
ครับ
เอามาดึงให้เบิ่งอีกเนี่ยโอ้ยอยากเบิ่ง หลายๆหม่องว่าสอบว่ามันเป็นจังไงอ่ะดึงตัวนี้เอานี่ดึงให้เบิ่งแน่นี่สองอันนี่ ครับ
นี่
โอ้
มันงามซ้ำเลยครับเบิ่งเอา
หนักบ่จังซี่หนักบ่
นักแล้วครับ
หนักเนาะ ได้ขนาดบ่
แปดหัวนี่คือเกือบพอถุงหนึ่งคนเด็ก 10 กิโลแม่น
แปดหัวน่ะบ่ เอาดึงให้เบิ่งอีกแน่น่ะ อุ้ย ป๊าดสิโถ นะครับ
นี่ละ
ปกติปลูกอยู่นี่เนี่ย ได้จักตันแปลงนี่
แปลงนี้ได้ เบิดนี่ได้
ปีที่ผ่านมา
ที่ว่ามาได้6 ตัน
6 ตันครับแต่มาใส่โสมแดงเนี่ยตอนนี้
ประมาณเดือนสิประมาณเกือบ7 ตันนะครับ
7 ตันยังเก็บบ่เหมือนอยู่
ยังอยู่ เพราะในเบิดอยู่
โอ้ครับ
นี่คือความภูมิใจของ
โสมแดงแม่นบ่
โสมแดง
ครับดีบ่อ้ายแบบนี้ดีบ่
ดีดีดี
มันดีแบบไหนเนี่ยเอาเว้าอีกน้อยหนึ่งดูว่ามันดีแบบไหน
ผลประกอบของมันคือใบมันเขียวมันงามสดใสบ่มีอันผาดเลย
ครับ
ม้วนอื่นเอามาใส่กับบ่งามคือจังสีอันนี้มันงามหลาย เป็นตะเบิงกว่ากันหลาย
ครับ เจ้าก็โอเคบ่
ครับโอเค
ครับครับครับ